สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเจ้า Mobile Suit Full Armor Gundam Thunderbolt นะครับ ตัวในพื้นหลังตรงนี้เลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวคิดว่ากิจกรรมหน้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ใช้นะครับ เพราะว่าตรงบอสเนี่ยมันจะเป็นตัวสีทองนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัว damage ที่เป็นสีม่วงลงมาเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องใช้ตัวโล่สีม่วงนะครับ เพื่อดึง damage จากตัวสีทองนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวนี้นะ สำหรับ Gundam Full Armor Thunderbolt ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแท้งที่แบบแทบจะเจอทุกทีมเลยนะใน arena นะครับเขาใช้กันนะ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยต้องรีบไปฟาร์มเศษเลยนะ หามานะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นตัวจำเป็นมากนะสำหรับการลงเล่นทั้งในด่าน PVE แล้วก็ใน arena นะครับสำหรับด่านฟาร์มของตัว Gundam Full Armor Thunderbolt นะครับก็เราสามารถฟาร์มได้ที่ด่านฟาร์มเศษนะครับในส่วนของ quest ตรงนี้เนาะที่เป็น fragment นะครับ มันก็จะมีเนื้อเรื่องของ Thunderbolt อยู่นะ ตรงนี้นะครับ ก็ฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับ พร้อมกับจะได้ตัวคนขับด้วยนะ EO Flaming นะครับก็ อย่าลืมหาไว้ทีนี้จะมาพูดถึงการอัปเกรดนะครับ ในส่วนของ Enchantment แล้วก็ในส่วนของการใส่โมดูลนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย พอใครที่เกิดมีแล้วเนี่ยเราสามารถอัปเกรดในส่วนของ Enchantment นะครับ แล้วก็เลือกโมดูลดีๆ ใส่ได้ มันก็จะถึกค่อนข้างเยอะนะ ดูเลือดดิ เห็นไหมไป150,000เลยนะครับ ถือว่าต้านทาน damage ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับการทำ5ดาวนะครับ ตัวนี้เนี่ยพอได้รับ 5 ดาวแล้วเนี่ย มันจะช่วยเพิ่ม DEF ขึ้น 50%นะครับ แล้วก็ช่วยทำให้เกรดเพิ่มขึ้น 50%ตรงนี้ถือว่าทำให้ Full Armor Thunderbolt เนี่ย มันได้เปรียบไม่เหมือนแท้งตัวอื่นทั่วไปนะ เพราะว่ามันสามารถสวน ulti ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทำ damage ต่อตัวสีทองได้ดีเลย โดยเฉพาะใน arena เนี่ย ถ้าเกิดเซต้ามีอีกทีมนึงเนี่ยมีเซต้าอยู่นะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับในการอัพดาวมาแล้วเนี่ย ดาว 5 นะ นอกจาก DEF เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ damage beam เพิ่มขึ้นอีก 36%นะครับโอ้ถือว่าดีมาก แล้วก็พอตัวนี้ ulti ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดโดนลุมเยอะๆเนี่ย มันจะ ulti ไวมากเลยนะ เผลอๆอาจจะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดบางครั้งวางดีๆเนี่ยไวกว่าเซต้าแต่ว่าข้อเสียคือมันต้องให้ไปโดนลุมพอสมควรเหมือนกันนะ เลือดมันก็จะอาจจะลดไปเยอะนะครับ อาวุธตัวนี้จะเป็นอาวุธ beam ผสมกับ อาวุธเป็น beam หมดเลยนะครับโทษทีเป็นอาวุธ beam ทั้ง 3 อาวุธเลยนะครับก็ถือว่าเน้นเรื่องการโจมตี beam นะครับแล้วก็ ulti เนี่ย ถึงมันจะขึ้นตรงนี้ว่าแรง 1000% นะแต่ว่า ATK เริ่มต้นมันน้อยนะครับ damage ก็เลยไม่สูงเท่าไหร่นะครับทีนี้มาดูในส่วนของเรื่องโมดูลนะครับ สำหรับโมดูลนะครับแนะนำว่าให้ใส่เป็นโมดูลเพิ่มเลือดนะครับ 16% ทั้ง 2 อันเลยนะแล้วก็ให้มี option รองนะครับเป็น Beam Damage Resistance นะตรงนี้จะต้านทาน beam ได้ดีนะครับเพราะว่าศัตรูสีทองตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการโจมตีด้วยอาวุธ beam นะครับอันนี้ผมก็ใส่ Beam Damage Resistance ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถ รู้สึกว่าจะเด้งเลือดตัวเองได้ถ้าเกิดยกโล่นะครับเพียงแต่ว่าโอกาสยกโล่มันค่อนข้างน้อยนะก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการ Enhancement นะครับก็เราหา UR Body Chip นะครับมาอัพเลือดอีก31 level นะครับ ไม่ใช่31สิ30 level นะเริ่มจาก level 1นะไปจนถึง31นะครับตรงนี้จะช่วยเพิ่มเลือดมาอีก 37,000 นะครับแล้วพอเรามาใส่โมดูลแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเพิ่มเลือดมันก็จะเยอะขึ้นนะครับตรงนี้ทำให้ Full Armor มันรับ damage ได้มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เผลอๆถ้าเกิดโชคดีเนี่ยอาจจะรับ ulti ได้2ทีเลยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับตัว UR Body Chip นะครับก็สามารถหาได้จากร้านค้าเหรียญอารีนานะครับตรงนี้เนี่ยนะใช้ประมาณ300อันนะเพิ่มถึง30เลเวลนะครับคือ ตัวเหรียญตัว UR Body Chip เนี่ยใช้100อันเพิ่ม10เลเวลนะครับ เนี่ยตัวนี้นะก็ต้องใช้เหรียญอารีนา ประมาณ10เหรียญต่อ1อันนะครับก็คือถ้าเอา100อันเนี่ยก็1,000เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเลือกนิดนึงว่าจะลงทุนอัพตัวนี้หรือว่าจะลงทุนไปกับตัวกาชาอะไรแบบนี้นะแต่ผมว่าเลือกชิปหลังๆเลือกชิปดีกว่าเพราะว่าใน global เนี่ยผมรู้สึกว่ากาชามันเกลือผิดปกตินะ ในส่วนของอาวุธหลักนะครับ Main Weapon Additional Weapon นะครับอาวุธรองแล้วก็ Third Weapon อาวุธที่3นะครับ ตรงนี้เนี่ย เท่าที่ผมไปดูมาในวิกินะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ช่วยให้ ทำ ulti ได้เร็วขึ้นหรืออะไรเท่าไหร่นะแต่โดยส่วนตัวนะผมคิดว่ามันคงมีผลบ้างแหละในส่วนของการเพิ่ม EX Gauge อย่างเงี้ยหรือว่าความแม่นนะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเรายิงโดนบ่อยๆเนี่ยเกจ ulti มันขึ้นเร็วกว่าแม้จะว่านิดนึงก็เถอะแต่มันก็มีผลนะ แต่ในส่วนของ power นะครับ Full Armor Thunderbolt ไม่ได้เป็นตัวที่มี power เยอะอยู่แล้วนะก็ถ้าจะเลือกอัพนะครับ ไม่เลือกความแม่นยำก็เลือกเป็น EX Gauge นะครับดูแล้วจะดูดีกว่านะในส่วน power เนี่ยผมมองว่าตัว Full Armor มันตีเบาอยู่แล้วนะคือทั้ง3อาวุธนะครับอันนี้แนะนำว่าถ้ายังไม่ได้มีแต้มในส่วนของ Arena นะครับที่จะแลก ตัวชิป อาวุธที่3นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญแคลนนะ ที่จะมีแลกชิปอาวุธที่2กับอาวุธที่1นะครับถ้าไม่ได้มีเหลือเฟือเนี่ยอย่าพึ่งเลยนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วตัวนี้เอามาลงมาแค่ block damage นะครับแล้วก็ ulti สวนไปบ้างใส่ตัวสีทองแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของ Pilot นะครับคนขับที่ดีที่สุดสำหรับ Full Armor นะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นตัว EO Flaming นะครับตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เวลาขับหุ่นสีม่วงนะครับ มันจะช่วยเพิ่มค่าการยิงขึ้น 26% นะครับ เมื่อได้รับ damage คือยิ่งโดนยิง ยิ่งทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 26% stack ได้ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าขับ mobile suit ที่เป็น Catalog Protagonist นะครับ ตรงนี้เนี่ย เมื่อ HP เหลือ 60% นะครับตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่าการยิงขึ้นอีก 61% นะครับ แล้วก็ มีค่าความแม่นยำเพิ่มขึ้นอีก 10%นะ ก็ถือว่าเก่งใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย นะครับ ถ้าไม่มี EO Flaming นะ ก็แนะนำว่าให้เลือกคนขับที่มีค่า Resistance สูงๆนะครับ จะเป็นตัว SR อย่าง Ashley Horn ก็ได้นะ หรือว่าตัว SR อย่าง Peach Montan ก็ได้นะครับ ขอแค่มีค่า range กับ Resistance เยอะๆหน่อยนะครับ โดยที่ให้ Resistance เยอะกว่า นะครับ ก็ถือว่าโอเคหมดนะ ใช้ได้นะครับ ตัวอื่นก็ได้นะ แม้ว่า op มันอาจจะไม่ตรงนะครับ ในส่วนของ skill อะแต่ว่าก็ถือว่าพอเอามาใช้งานได้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาลงไปใช้งานในด่าน PVE ให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เราจะใช้ตัวม่วงทำ damage ใส่ศัตรูสีทองนะครับ ซึ่งศัตรูสีทองเนี่ย เวลามันโจมตีส่วนมากนะครับ มันก็จะเล็ง target มาที่ตัวที่แพ้ทางก็คือสีม่วงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะเล็งมาที่ตัวที่อยู่แถวหน้าสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอา Thunderbolt นะครับ ลงเพื่อทำการบล็อกนะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวลงเล่นด่านที่เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ มันจะมีบอสสีทอง 5 ตัวเนอะ ก็ต้องเลือกดูว่าตัวไหน damage หนักๆนะครับ เราก็เอา Thunderbolt เข้าไปประกบนะครับ ประกบแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันจะล็อกลายไว้นะครับทำให้ตัวสีทองเนี่ยไม่สามารถตีไปที่ตัวอื่นได้นะ ถ้าตามปกตินะ <laughs> แต่ว่าใน co-op นี้ไม่แน่ใจนะ บางทีมันอาจจะดิ้นได้นะเหมือนกันนะครับ โอเค
上等じゃない。
แต่ก็เอาไว้เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับ
きっちりと片をつけてあげるわ。
รู้สึกว่าใน co-op เนี่ยมันจะมีตีไปที่ตัวอื่นเหมือนกันนะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยนี่นะเห็นปะมันก็จะตามมา แต่ว่ารู้สึกว่า co-op เนี่ยมันจะดิ้นตาม damage ใช่ไหม
欲しかったのはこういう力なんだ。
ในส่วนของ ulti ตัวนี้นะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ นี่ทำ damage ใส่สีทองได้ถึง 20,000 เลยนะ แม้ว่าในพวกด่าน PVE จะไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าใน Arena เนี่ย ผมถือว่า มันก็สามารถช่วยได้เยอะนะ เวลาเจอแบบเซต้าอะไรอย่างนี้นะ
もうちょこまかとしつこい。
โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราเร่งไปแล้ว จะได้จบ
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
欲しかったのはこいつ。
ในเรื่องของ damage เนี่ยอย่างที่บอกนะตัวนี้มันตีเบาอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเน้นเรื่องในเรื่องของการรับ damage นะ
進路を作ってやる。
ちょこまかとし。
ซึ่งก็ต้องแล้วแต่ศัตรูแต่ละด่านด้วยนะบางทีมันก็
くだらんざれ言に付き合うつもりはない。
เซต AI ให้แบบดิ้นได้นะครับ
前に出るんじゃないよ。
เล็งตัวอื่นได้อะไรแบบนี้เนาะแต่ส่วนมากมันจะเล็งตัวที่แบบ
欲しかったのはこういう力なんだ。
ธาตุที่มันชนะทาง นะครับที่อยู่หน้าสุดอยู่แล้ว โอเค
本気なのか。
อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานในโหมด PVE ของตัว Full Armor นะครับ เป็นตัวที่ต้องมีปั้นไว้นะ
先の戦闘、
ควรจะมีปั้นไว้นะครับ
素晴らしかったですね。報酬にも
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับสำหรับ Full Armor 5 ดาวนะครับในการสู้กับเซต้ากันดั้มนะครับตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะในการสู้เซต้ากันดั้มในโหมด Arena นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมมาลองใน Phantom 8นะแต่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวหาทีมที่เป็นเซต้าก่อน โอเคนะครับเจอแล้วเซต้า5ดาวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Full Armor นะครับนอกจากอย่างที่ผมบอกเนี่ยเอาเป็นตัวบล็อกเนี่ย เราสามารถใช้มันมาเป็นตัวโจมตีด้วยได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกับเซต้า5ดาวนะครับ อย่างเวลาเจอเซต้า5ดาวนะครับเซต้าเนี่ยเขาจะเอาหลบไว้ข้างหลังนะครับถ้าเราเจาะเข้าไปตรงๆแบบนี้เราไม่มีทางที่จะยิงถึงนะครับเซต้าเนี่ยมันจะตีข้ามมาได้นะเพราะว่าอันนี้คือการจัดที่แบบไปโดน damage เขานะครับแต่ว่าเราสามารถเบี่ยงมาข้างๆได้นะครับเพื่อให้ Full Armor มันเล็ง target ไปที่เซต้านะครับรวมถึงควรจะต้องมีตัวมั่วอีกตัวหนึ่งนะเพื่อเร่งทำ damage เก็บเซต้านะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะเหนื่อยนะ โอเคทีนี้ซ็อกไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนซาคุนะครับ มาเอามาชนตรงนี้เลยก็ได้ นะแล้วก็ ตัวนี้มาด้านนี้ ตัวนี้มาด้านนี้ก็ได้ โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ลองให้ดูนะครับ
アシュレイ4。
จะเห็นว่าโอ๊ยเดี๋ยว
抵抗すれば無駄死にするだけだって、なんでわからないんだ。
ลืม เอ้าเป็นเซต้าที่แบบใช้ เหรียญกดเอาดาวมานะเนี่ย
欲しかったのはこういう力なんだ。
หลอกเรา <laughs> แต่ไม่เป็นไร ตรงนี้นะครับ Full Armor มันจะเล็งที่
抵抗すれば同じにするだけだって。
เซต้านะครับ ไม่รู้ว่าจะสังเกตทันหรือเปล่า ตอนนี้เซต้าก็ใกล้ตายแล้วนะ ระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถหาตัวโล่ตัวอื่นไปรับ damage เซต้าแทนก่อนได้นะครับ แต่อาจจะโดนหลุดมาบ้างนะ กรณีโล่ตายนะครับ
こういう力なんだ。
เนี่ยแล้วก็พอตอนนี้เกจของ Full Armor มันเร็วนะครับ พอโดนลุมปุ๊บเนี่ย มันสามารถ ulti สวนได้ทันทีถ้าเกิด5ดาวนะ
問題はない。
อ้าวเซต้าตายไปซะแล้ว เลยไม่ได้เห็นจังหวะที่ Full Armor เป็นคนเก็บเซต้าเลย นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ นอกจากนี้นะครับ มันสามารถใช้สู้กับตัวซาคุนะครับ
前に出るんじゃないよ。
ซาคุ2หรือว่าซาคุ1ที่หลบเก่งๆได้ดีด้วยนะ ตัว Full Armor เนี่ยนะ
逃がさんよ。くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。この程度なら問題はない。
どきなさい。もうちょこまかとしつこい。
ตรงนี้น่าจะชนะแล้วนะครับ เดี๋ยวลองหาเซต้าอีกสักทีมหนึ่งเมื่อกี้รู้สึกว่า ดาวเขาถึงนะ แต่ว่าบ้างเขามาบ้างเดียวนะครับ
出直してきた方がいいんじゃない？
เดี๋ยวให้ดู damage นิดนึงก่อนนะครับ ในส่วนของ damage นะครับ เนี่ยเห็นไหมว่าตัว Full Armor นะครับ มันจะช่วยกันยิงกับตัวสีม่วงอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการเก็บเซต้านะ ไม่งั้นเนี่ยเซต้าเขาจะทำ damage ได้เยอะกว่านี้นะครับ นี่ขนาด มีแค่บ้างเดียวนะ แล้วกดดาวมานะ ยังตีมาตั้ง 98,000 นะครับ เห็นไหมถือว่าแรงมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาวิธีนี้ไปเล่นนะครับ ก็คือเอาตัวม่วงไปบล็อกเนี่ยแล้วทำให้ตัวยิงสีม่วงเนี่ย มันเป็นอิสระนะครับ เพราะว่าตัวสีทองของศัตรูเนี่ย มันจะเล็งมาได้แค่ตัวโล่ข้างหน้า กับตัวโล่ที่เป็นตัวแนวหน้าสุดนะครับ ที่เป็นสีเดียวสีที่แพ้ทาง ก็คือมาเข้าที่ Full Armor นั่นแหละนะครับ ทีนี้ตัวม่วง damage เราแม้ว่าจะแค่ศูนย์บ้างนะ ก็สามารถทำ damage ได้ฟรีๆเลยนะครับ ประมาณนั้น มาเดี๋ยวลองให้ดูอีกทีมหนึ่งนะครับ เจอพอดีเซต้า5ดาวเหมือนกันนะครับ โอเค เราก็จะใช้แผนแบบเมื่อกี้เลยนะ โอ้ทีมตัวนี้นี่เป็นเซต้าที่อัพ custom 10 ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องความต่างของการ custom นิดนึงนะครับ การที่เราจะเก็บตัว custom 10 เนี่ยแล้วเราไม่มีตัว damage ที่เป็น custom 10 ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง นะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเค อ่ะแบบนี้นะครับ เราเอาตัวซ็อกนะครับไปรับ damage ulti ของเซต้านะ จะรับได้กี่ทีก็ช่างมันนะครับแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยเราใช้ตัว Full Armor นะครับกับตัวนี้นะ Full Armor ที่วางแยกออกมาเนี่ยเพื่อให้มารับ damage เซต้าตอนมันตีเฉียงนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ Full Armor มันจะ ตีได้ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ target ไปที่เซต้านะครับ เห็นไหม
こいつ前に出るんじゃないよ。
ทีนี้ก็ต้องวัดกันว่าเซต้า มันจะเก็บเราได้ก่อนหรือเราจะเก็บมันได้ก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้ถือว่าตีแรงมากเป็น custom 10เนาะ
欲しかったのはこういう力なんだ。
นี่นะพอ barrage ยิงนะครับมันจะยิงเข้าไปที่เซต้านะเพราะว่าเราวางแนวตะแคงนะครับ มันจะเล็งไปที่สีเหลืองนะครับเห็นไหมแล้วเซต้าเขาก็จะตายนะครับ นั่นแหละ
欲しかったのはこういう力なんだ。なんか嫌な予感。
ทีนี้ทีมของคนอื่นนะครับก็จะ
私に出会ったのが貴様の運だ。
ไม่มีตัว damage อย่างเซต้าแล้ว damage เขาจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยแหละนะครับถ้าเป็นทีมที่เล่น main เซต้านะ
なんか嫌な予感。
มันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะเยอะขึ้นนะครับ
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
แต่อย่างที่บอกนะ
なんか嫌な予感。
มันต้องอิงในส่วนของการ custom
前に出るんじゃないよ。
เรื่องของดาวเรื่องของบั้งด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาตัวหนึ่งบั้งไปตบตัว5ดาว5บั้งมันก็ไม่ได้นะ มันต้องมีการเก็บ
ちょこまかとしつこい。
ฟาร์มเก็บหรือว่าสุ่มกาชามานะ แต่ว่าในระดับที่เป็นระดับเดียวกันนะครับสามารถเอาชนะได้นะ
欲しかったのはこういう力なんだ。
นี่แล้วยิ่ง ulti นะ def ยิ่งเพิ่มนะครับ ยืนถึกเลย
直撃だ。
ตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ
ちょこまかとしつこい。
ระหว่างนั้นตัว damage เรานะก็จะทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ Full Armor ยังยื้อไหวนะครับ
なんか嫌な予感。
มันก็อยู่ที่ว่า ตัว damage เราจะทำ damage ทันก่อน
戦争はまだ終わらない。
หรือว่าฝั่งนู้นจะเจาะเข้ามาได้ก่อนนะครับ
を作ってやる。近づいてこい。
รู้สึกว่าฝั่งนู้นเหลือ Big Gun ตัวเดียวแล้วนะ โอ้แต่ยิงแรงมากเฮ้ยของเราเหลือ2ตัว เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานของ Full Armor ใน Arena หรือว่า
出直してきた方がいいんじゃない？
การต่อสู้ใน Phantom Age อะไรแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเช็ค damage ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ยเห็นไหม ซาคุ Big Gun เรานะครับเห็นป่ะว่ามันไม่โดน damage เลยนะรู้สึก นี่นะศูนย์เลยนะครับเห็นป่ะเพราะว่ามันจะกันให้ตัวสีม่วงนะครับก็คือซาคุ Big Gun Full Armor เนี่ยถ้าเกิดใครที่มีตัว damage ม่วงนะแล้วรู้สึกว่าตัว damage ม่วงของตัวเองโดนยิงง่ายๆนะครับ จำเป็นจะต้องมีเลย Full Armor Thunderbolt นะครับเพราะว่าเนี่ยมารับ damage ไป 150,000เนี่ยเห็นป่ะ ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยตัว Big Gun มันก็จะทำ damage นะเนี่ยเราก็เก็บเซต้าเขาได้เร็วมากเห็นป่ะว่าเซต้าบ้าง5ดาวนะครับทำ damage ได้แค่ 45,000 คือ ulti มารู้สึกจะทีเดียวเองมั้ง หรือ2ทีนั่นแหละ <laughs> นะแล้วก็ตายไปก่อนแล้วนะครับ เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจบไปเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ